ตอนที่ 3 Design Flowchart หลังจากที่เรา เปิดโครงการใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ก็ พร้อมที่จะทำการออกแบบถนนสายนี้นะครับ <coughs> คราวนี้สมมุติว่า ถ้าบังเอิญ ผมไม่ชอบชื่อ Project Name ตัวนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น test 1.rr นะครับ แต่เนื่องจาก กติกาของโปรแกรม นะครับ ไม่สามารถที่จะ rename ได้ ถ้าต้องการ rename ต้องลบออกนะครับ ต้องลบ Project Folder ออกทั้งโฟลเดอร์เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะลบออกทั้ง Project Folder เลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น Project Name เก่านะครับ ผมอยากจะได้เป็น test 1.rr ผมก็ ไปลบ Project Folder ชื่อ test ตัวนี้ออกนะครับ delete ไป เสร็จแล้วผมก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ ชื่อ test test เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วผมก็เปิด Project Folder เข้าไป แล้วตั้งชื่อใหม่นะครับ ชื่อเป็น test test 1.rr นะครับ Open ผมก็จะได้ <coughs> Project Name test 1 ตามที่ต้องการ ต่อไปผมก็จะทำการ นะครับออกแบบ ถนนสายนี้ เข้ามาที่ คำสั่ง Design นี่ พอคลิกเปิดเข้าไปก็จะพบกับ Design Flowchart นะครับ อันนี้ก็คือ Design Flowchart ส่วนอันนี้นะครับในกรอบนี้ นะครับก็เรียกว่า Sub Menu นะครับ เรียกว่า Sub Menu ส่วนอันนี้ ก็เรียก Summary of Project นะครับ ก็คือสรุปข้อมูลนะครับ สรุปข้อมูล กรอบนี้นะครับ ภายในกรอบนี้เรียกว่าสรุปข้อมูล ก่อนอื่นที่เรา จะมาดู Design Flowchart นี่นะครับ มาดูรอบๆมันก่อน ถ้าผม ขณะนี้นะครับ ที่ Background ภาพ Background เนี่ย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ คือมันกำลังทำ slide show ถ้าผมคลิกที่ภาพ Background นะครับ มันก็จะหยุดนะครับ slide show ก็หยุด นะครับ ถ้าผมคลิกอีกที มันก็จะ play slide show ต่อไปนะครับ คราวนี้ถ้าผมคลิกเมาส์ปุ่มขวานะครับ มาที่คำสั่ง slide show นี่นะครับ ขณะนี้มัน play อยู่ มัน slide show มันกำลังเปลี่ยนภาพไปทุกๆ 2 วินะครับ ผมอยากจะลองเปลี่ยนเป็นทุกๆ 0.5 วิดู ผมก็คลิก แล้วก็เปลี่ยนเป็น 0.5 วินะครับ เราก็จะเห็นว่าภาพมี speed ในการเปลี่ยนเร็วขึ้นเป็น 0.5 วิ คลิกให้หยุดนะครับ คลิกให้ slide show ต่อไป ตอนนี้ Play Slide Show จะให้หยุดหรือไม่หยุดเนี่ยเราคลิกที่คำสั่งนี้ก็ได้นะครับ อันนี้หยุด แล้วก็ต่อไปนะครับ หยุดนะครับตัวนี้ก็เป็นคำสั่งลองคลิกดูนะครับ ก็เปลี่ยนภาพ background นะครับ ก็มีภาพ background เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ลองคลิกนะครับ เราจะเห็นเมนูต่างๆหายไปหมดเลย คลิกอีกทีเมนูก็มานะครับ หรือจะปิดเฉพาะ Design Flowchart ตัวนี้นะครับ Design Flowchart ในกรอบนี้ ปิดอันนี้นะครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวาไปที่เมนูนี้นะครับ เมนู Design Flowchart เราอยากจะเปิดเราก็เช็คมันนะครับ ก็เปิด อันนี้ก็เหมือนกันปิด สมมติปิดนะครับ ถ้าอยากจะเปิดก็มาที่รายการ <coughs> sub menu นะครับ เมนูนี่ Summary นะครับ ก็เปิด ตอนนี้ไอผีเสื้อที่บินบินอยู่นี่นะครับ ถ้าเรารำคาญเราปิดมันก็ได้นะครับ ก็มาที่ไอคอนผีเสื้อนี่นะครับ คลิกไปมันก็หายไปนะครับ คลิกอีกทีมันก็มาอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เพลงมันจะเล่นเพลง background นะครับ ลองดู มันก็เล่นเพลง background ปิดนะครับ ปิดเพลง background อันนี้ก็เป็นคำสั่งฝนนะครับ เรียกฟ้าเรียกฝนเอาเราดูนะครับที่บริเวณ บริเวณมุมบนซ้ายตรงนี้นะครับถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปชี้ นะครับก็จะพบข้อความอธิบายหรือข้อความขยาย ของรายการที่เราชี้นะครับของรายการที่เราชี้ตัวไหนมันก็อธิบายตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เรียกว่าข้อความขยายตัวนี้เรียกว่า mouse tip text นะครับ ถ้าเราคลิกเมาส์ปุ่มขวา เราไม่อยากดูเราก็เอาเช็ค mouse tip text นี้ออกนะครับมาชี้มันก็ไม่มีละ นะครับโอเคเรา คลิกเมาส์ปุ่มขวาเอา mouse tip text ให้แสดงต่อไปนะครับ อันนี้ชี้ตัวนี้นะครับก็เป็นเลนนะครับจะเห็นที่มุมขวาบนนี้เป็นมุมซ้ายบนเป็นเลน ก็คือเรียกฟ้าเรียกฝนลองดูนะครับ ก็คลิกอีกทีก็ปิดนะครับ อันนี้ก็ทำเล่นๆนะครับเวลาเราทำงานเบื่อๆเราก็ตัวนี้ก็เอามาทำเล่นๆ ไม่มีอะไรนะครับ <coughs> คำสั่งต่อไป นะครับอันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะครับลองคลิกดูนะครับก็เป็นตัววิ่ง นะครับ อธิบายต่างๆนะครับก็ปิดนะครับ ปิด ส่วนตัวนี้ นะครับ สมมติที่อันนี้เป็นรายการต่างๆนะครับของ Flowchart ถ้าเราคลิกที่รายการใด นะครับอย่างสมมติคลิกที่ Template ก็หมายถึงกำลังจะป้อนข้อมูลของ Template Template ก็คือ Typical Section นะครับโปรแกรมเรียกว่า Template ปิดนะครับ อันนี้ก็ป้อนข้อมูลของ Template Set ก็คือ ชุดของ Template ว่า Template ใด ใช้แขวนตั้งแต่ stay ใดถึง stay ใดนะครับซึ่งผมจะกล่าวรายละเอียด ในรายละเอียดของรายการแต่ละรายการเนี่ยให้ลึกลงไปนะครับเป็นตัวตัวไปเป็นรายการรายการไปตอนนี้เอาเป็นแค่ผ่านตาก่อนนะครับผ่านตา ให้รู้ว่า โปรแกรมเนี่ยมีอะไรบ้างเวลาจะออกแบบทำอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ต่อไป ถ้าเราเลื่อนเมาส์เนี่ยไปชี้ที่รายการใดเราจะเห็นว่าขอบรายการเนี่ย มีสีน้ำเงินเกิดขึ้นนะครับอย่างชี้อันนี้ นะครับก็จะเห็นมี2รายการนี้มีสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้อีกเป็นมีสีน้ำเงินนะครับ ก็หมายถึงว่า รายการที่มีขอบสีน้ำเงินเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มีข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกัน หมายถึงว่าถ้าเราแก้ไข NGL รายการนี้นะครับ ก็จะกระทบกระเทือนถึงรายการแปลนกับ contour ด้วยอะไรเหล่านี้เป็นต้น นะครับ ลองชี้อันนี้ก็จะมีขอบสีน้ำเงินแสดงถึง ความเกี่ยวข้องหรือความสัมพันธ์ ของข้อมูลของรายการที่เกี่ยวข้องนะครับ <coughs> คราวนี้ เราจะเห็นว่า อย่างรายการนี้นะครับ เป็นสีขาว อันนี้สีเทา สีเทา สีเทา สีเทานี่หมายถึงว่านะครับ รายการนั้นยังไม่มีข้อมูลออกแบบนะครับ ยังไม่มีข้อมูลออกแบบ แต่ถ้ามีข้อมูลออกแบบแล้วเนี่ย รายการนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว นะครับ แต่ถ้ารายการเนี่ยเป็นสีเหลือง หมายถึงว่ารายการนั้นเนี่ยนะครับ ข้อมูลได้รับความกระทบกระเทือน จากการแก้ไขรายการอื่นๆ หมายถึงว่าสมมุติว่าเราแก้ไขแปลนเนี่ยนะครับ แก้ไขแปลนสมมุติว่ามีข้อมูลหมดแล้วนะครับ เราแก้ไขแปลน พอแก้ไขแปลนปุ๊บ super ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ spiral ก็ได้รับผลกระทบ ปุ่มของรายการก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง <coughs> ขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรายังไม่มีข้อมูลในรายการใด ๆ เลย เพราะฉะนั้น ทุกรายการจึงเป็นสีเทานะครับ ยกเว้นรายการ template นี้เป็นสีขาวนะครับ ที่เป็นสีขาวนี่ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่มีข้อมูลหรืออะไร แต่หมายความว่า โปรแกรมเนี่ยยอมให้เราใช้ template ยืมมาจากโครงการอื่นๆได้นะครับ ยืมเอามาใช้ได้ เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลก็สามารถรันได้ มันจึงเป็นสีขาวนะครับ ก็มีอยู่อันเดียวยกเว้นเอาไว้ นะครับ คราวนี้ ผมจะลองเรียก นะครับ ตัวอย่างโครงการที่มีข้อมูล เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปุ่มของรายการก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ลองดูผมก็ปิดรายการ ของ flowchart นี้นะครับ ออกไปที่ title อย่างเก่า เสร็จแล้วผมก็มาคลิกเรียกนะครับ คลิกเรียกโปรเจกต์ นะครับ คลิกเรียกโปรเจกต์อื่น นะครับ อยู่ที่ได้ดี นะครับมาผมจะลองเรียกโปรเจกต์ของ Sample นะครับ โปรเจกต์ตัวอย่างที่ทำเรียบร้อยแล้ว ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมี Sample ให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ Sample 1ไปจนถึง Sample 14 ก็แนะนำให้ใช้ sample ที่ 10 ถึง 14 นะครับ ซึ่งมีข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วน นะครับ ตัวอื่นก็เรียกได้แต่ว่าข้อมูลไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองเรียกเอา sample 12 ก็แล้วกันนะครับ โปรเจกต์ของ sample 12 project name ก็คือ sample 12.rr ก็ Open มานะครับ ขณะนี้ sample 12 ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราไปดูที่ flowchart ใหม่นะครับ Design ก็จะเห็นว่า รายการของคำสั่งเป็นสีเขียวนะครับ มีข้อมูลแล้ว photo นี้ คือข้อมูลภาพถ่าย จากสนามยังไม่มีนะครับ อันนี้สีเขียวมีแล้ว นะครับ มีแล้วหมายถึงมีข้อมูลออกแบบแล้วนะครับ มีข้อมูลออกแบบแล้วมิได้หมายความว่ามีข้อมูลสำรวจแล้ว อย่างสมมติแปลนเนี่ยเรามีข้อมูลสำรวจป้อนเข้าไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้ออกแบบ มันก็ยังเป็นสีเทา แต่ถ้าเป็นสีเขียวนี่หมายถึงว่าเราออกแบบแล้วด้วยนะครับ คราวนี้ <coughs> ผมจะลองแก้ไขข้อมูลแปลนที่ออกแบบนี้นะครับ แก้ไขข้อมูลแปลนออกแบบแล้วคลิกปุ๊บ อันนี้ก็เป็น format รูปแบบในการป้อนข้อมูลแนวแปลน นะครับ อันนี้ก็คือค่าพิกัด NE ของแต่ละ PI นะครับ NE นะครับ NE สมมุติที่ PI เบอร์0นะครับ PI เบอร์0เนี่ย นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้น นะครับ อันนี้เป็นผมจะลองแก้ ค่าพิกัด n จุด49ก็กลายเป็นจุด99สมมุตินะครับ แล้ว enter เข้าไป นะครับ พอจากนั้นผมก็เซฟนะครับ ไฟล์ save as project name นะครับเซฟในชื่อโครงการนะครับ ผมจะกล่าวรายละเอียดการป้อนข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในของแต่ละรายการในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เอาเป็นตัวอย่าง ก่อน นะครับ ตอนนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ดูว่าสีมันเปลี่ยนไปยังไง คือพอป้อนข้อมูล แก้ไขข้อมูลของแปลนปุ๊บเนี่ย จะทำให้ Super Elevation เนี่ย ข้อมูลเนี่ยได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ มันจึงเปลี่ยนเป็นสีเหลือง Spiral ก็เป็นสีเหลือง แสดงว่าข้อมูลได้รับผลกระทบ จะต้องทำการออกแบบใหม่ มันจึงจะเป็นสีเขียว นะครับ Spiral ก็เหมือนกัน Guide Post นะครับ Gate ก็เหมือนกัน เพราะคือพูดง่ายๆ พอเราเปลี่ยนก็แก้ไขข้อมูลแนวแปลนเนี่ยจะทำให้ stay มันเปลี่ยนไป เมียน profile gate ตัวนี้ stay ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย มันจึงได้รับผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารายการใดมีสีเหลืองเราก็ต้องออกแบบใหม่ โอเควันนี้ผมกลับย้อนกลับไปแก้คืนมานะครับแก้ข้อมูลของแปลนคืนมา เป็นอย่างเก่า นะครับ เปลี่ยนค่าพิกัดเป็นจุด49อย่างเก่านะครับ49อันนี้ เสร็จแล้วผมก็เซฟอีก เซฟชื่อโปรเจกต์นะครับ เซฟในชื่อของโปรเจกต์ นะครับเสร็จแล้วผมกลับไปที่ flowchart ปรากฏว่าสีเหลืองก็ยังคงเป็นสีเหลืองโปรแกรมเนี่ยรู้ว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่ามันไม่รู้นะครับว่าเราเปลี่ยนคืนมาแล้วมันรู้แต่เปลี่ยน งั้น อันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีการเปลี่ยนเราต้องแก้ไขข้อมูลในนี้ออกแบบใหม่ด้วย หรือว่าถ้าเรารู้ว่ามันเปลี่ยนคืนมาแล้วเราไม่ต้องการออกแบบใหม่ เราต้องการให้เป็นสีเขียว นะครับโดยไม่มีการออกแบบใหม่นะครับเราก็คลิกเมาส์ปุ่มขวามันก็จะเป็น สีเขียวเหมือนเดิมนะครับวิธี คลิกเมาส์ปุ่มขวาให้เป็นสีเขียวเนี่ยก็ต้องคลิกจากบนลงล่างนะครับ คลิกเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวเพื่อบอกให้ มันรู้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ คราวนี้วิธีการใช้ Design Flowchart อันนี้เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดเรื่องสีให้หมดก่อน อย่างสีเทาอันนี้นะครับสีเทาอันนี้แสดงว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับ คราวนี้เราอยากจะสีเทาเนี่ยเราไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเราก็เปลี่ยนได้นะครับคลิกตรงนี้เราก็เลือกเอานะครับสมมติเปลี่ยนเป็น สีนี้แล้วกันนะครับโอเค ก็จะได้สีเทาก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราเลือก นะครับสีเขียวก็เหมือนกันเราไม่ชอบสีเขียวอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเราก็คลิกแล้วเราก็เลือก นะครับอย่างเปลี่ยนเป็น สีนี้นะครับ สีเขียวก็เป็นสีนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราอยากจะได้สีที่โปรแกรมตั้งไว้แต่เดิมเราก็มาคลิกที่คำสั่งนี้นะครับ default ก็คือเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ให้เป็นไปตามที่โปรแกรมตั้งไว้แต่เดิมนะครับยืนยัน นะครับก็เป็น default color นะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนเขียวเขียว เป็นเขียวหมด <coughs> ก็ โอเคนะครับขณะนี้เราก็รู้เกี่ยวกับเรื่องสีแล้วนะครับ รู้เกี่ยวกับเรื่องสี ทีนี้เราจะกลับไปที่ Project Test 1ของเราอย่างเก่านะครับเราก็ปิด แล้วเราก็ไปเรียก Project Test 1ของเราออกมานะครับ ก็ได้ดี อยู่ที่โฟลเดอร์นะครับตัวนี้ก็เป็น <coughs> Project Folder ชื่อ Test เปิดเข้าไป ตัวนี้ก็คือ Project Name Test 1 เราก็ double click นะครับ ก็เข้ามา แล้วเราก็ลองไปดูที่ Flowchart นะครับ Flowchart ก็กลับคืนมาเป็นอย่างเก่า คือยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ก็เป็นสีเทาหมด อันนี้การใช้ Design Flowchart นี่นะครับ การใช้ Design Flowchart เนื่องจากว่าในรายการออกแบบเนี่ยนะครับ ในรายการออกแบบ เราจะต้องออกแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อะไรออกแบบก่อน อะไรออกแบบหลัง โปรแกรมจึงเตรียม Design Flowchart เอาไว้นะครับ รายการที่อยู่ระดับสูงกว่าจะต้องออกแบบก่อนนะครับ รายการที่อยู่ต่ำกว่าก็ออกแบบที่หลังรองลงมาลองลงมา คือพูดง่ายๆ ต้องป้อนข้อมูลหรือต้องออกแบบ รายการที่อยู่สูงกว่าก่อน ไล่ลงมาจากบนลงล่างไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่รายการเนี่ยอยู่ที่ความสูงเดียวกัน เราจะเลือก ออกแบบรายการใดก่อนก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ อยู่ที่ความสูงเดียวกัน จะเลือกออกแบบตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนก็ได้ แต่เราจะนะครับจะออกแบบ Super Elevation นี่นะครับ ก่อนรายการแปลนเนี่ยไม่ได้ แปลนก็คือแนวแปลนนะครับ หมายถึงยังไม่ทันมีแนวแปลนเลยนะครับ เราจะออกแบบซูเปอร์ก็ย่อมไม่ได้ อันนี้ก็เป็นไปตาม sense นะครับ ที่ผมแนะนำว่าจะต้องออกแบบรายการตั้งแต่สูงนะครับ ลงมาต่ำเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำแต่ไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์นะครับ หมายถึงว่าบางครั้งเราอาจจะ ออกแบบหรือป้อนข้อมูลรายการที่อยู่ข้างล่างบางรายการ ก่อนก็ได้นะครับ อย่างสมมติออกแบบ contour ก่อนที่จะออกแบบแปลนอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ sense ด้วยนะครับอย่างซูเปอร์เนี่ยออกแบบก่อนไม่ได้เนื่องจากข้อมูลมันเป็นไงครับ มันต้องอิงกันนะครับ มันต้องใช้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข้อมูลตัวนี้จะมาทำตัวนี้ก่อน ก็ย่อมไม่ได้ แต่ contour ไม่เกี่ยวกับแปลนนะครับ ก็ทำก่อนได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือต้องมีพื้นฐานในการออกแบบ ผมถึงบอกนะครับ ต้องมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะ มาอธิบายว่ารายการอะไรเนี่ย หมายถึงอะไรนะครับ รายการใดหมายถึงอะไร เพียงคร่าวๆนะครับ ไม่เจาะลึกลงไปนะครับ เราจะเจาะลึกเป็นรายการรายการไปตอนหลังนะครับ ตอนนี้เอาแบบพอให้ผ่านๆตาไปก่อนนะครับ อย่าง template นี่ก็คือข้อมูลของ typical section นะครับ Template เนี่ยบางทีอาจจะมีไฟล์เดียวนะครับ หรืออาจจะมีหลาย ๆ ไฟล์ อย่างถนนเส้นหนึ่งเนี่ย มี2เลนนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไปกลายเป็น4เลน วิ่ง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 ไปกลายเป็น2เลน แต่ว่ามีความกว้างของเลนมากขึ้นนะครับ lane width มากขึ้นอะไรเหล่านี้ เราก็ต้องสร้าง template หลาย ๆ template เอาไว้แขวน ว่า template อันนี้นะครับ ไฟล์นี้ใช้ตั้งแต่ stage ใดถึง stage ใดนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าป้อนข้อมูลของ template นะครับ typical section ก็คือ template นะครับ โปรแกรมเรียก template อันนี้ template set ก็หมายถึงบอกว่า template ไฟล์ใดใช้ตั้งแต่ stage ใดถึง stage ใด ก็เรียกว่า template set ก็คือชุดของ template นะครับ photo นี้ก็คือป้อนข้อมูลภาพถ่ายจากสนาม NGL นี่นะครับก็คือ Natural Ground Line นะครับ Natural Ground Line นะครับก็คือ ภาพรูปตัดดินเดิมนะครับ รูปตัดของผิวดินเดิม หรือบางครั้งจะเรียกว่า EGL ก็ได้นะครับ ก็คือ existing ground line ก็มีความหมายเหมือนกัน นะครับสองตัวนี้มีความหมายเหมือนกัน หมายถึงรูปตัด ของ ผิวทางเดิมนะครับ หรือถนนเดิมนะครับ อันนี้แปลน circular ก็หมายถึงป้อนข้อมูลแนวแปลน ที่มีส่วนโค้งเป็นวงกลมนะครับ โดยไม่มี spiral นะครับ อันนี้ก็เป็นการป้อนข้อออกแบบ <coughs> เป็นการป้อนข้อมูลของ เพื่อสร้างเป็น contour นะครับ ป้อนข้อมูลเพื่อสร้าง contour ก็คือรายการสร้าง contour line ว่างั้นเถอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นรายการยก super elevation อันนี้ก็เป็นรายการออกแบบ spiral curve นะครับ คือเราออกแบบแนวแปลน ที่ยังไม่มี spiral curve ก่อน แล้วมายก super แล้วค่อยเอา spiral curve เนี่ย ใส่เข้าไปในแนวแปลนนั้นนะครับ เป็นขั้นตอนจากบนลงล่างนะครับ อันนี้ก็หมุดอ้างอิง อันนี้ก็ guide post นะครับ อันนี้ป้ายจราจร แนวรั้วสองข้างทาง อันนี้ก็เขตทาง right of way นะครับ อันนี้ก็ profile gauge ถ้าเราคลิก นะครับ โปรแกรมก็ไม่ยอมให้เราเปิด เนื่องจากว่ายังไม่มีแนวแปลนนะครับ มันยังไม่รู้เลยว่า profile gauge เนี่ย มี stage ไหนถึง stage ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ยอมเปิดให้เรานะครับ ส่วนในกรอบนี้นะครับ ในกรอบนี้ Final Drawing ก็เป็นกรอบที่เราจะสร้าง Drawing ให้แก่ AutoCAD อันนี้ก็สร้าง Cross Section Drawing สร้าง Drawing ของแปลน ของ Profile ให้แก่ AutoCAD อันนี้ก็รายการสร้างภาพเคลื่อนที่ 3 มิตินะครับ ผมจะได้กล่าว รายละเอียดของแต่ละรายการ ในออกแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับ ตอนหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง หรืออาจจะแบ่งอย่างตอนใหญ่ๆ อย่าง cross section เนี่ย นะครับ เรื่องมันเยอะก็อาจจะแบ่งออกเป็น 2 ตอน 3 ตอนย่อยๆ อะไรงี้นะครับ เป็นให้ละเอียดเป็นตอนๆไป เป็นเรื่องๆไป อันนี้เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ sub menu sub menu ก็มีรายการนี้ไม่เกี่ยวกับ flowchart นะครับ คือจะทำก่อนทำหลังนี่ไม่เกี่ยวกับ flowchart อันนี้ก็เป็นรายการ สร้างภาพขยายของสะพานให้แก่ AutoCAD สร้างภาพขยายของ Box Culvert ให้แก่ AutoCAD อันนี้ก็ออกแบบ Flexible Pavement Design ส่วนอันนี้ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อันนี้เป็นการปรับปรุงข้อมูล ที่เป็นข้อความนะครับ text file อะไรต่างๆ ซึ่งไม่มีความสำคัญอะไรแล้วนะครับ <coughs> ก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ค้างไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรายการที่ใช้หาอัตราการไหลของน้ำผ่านท่อลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการ ตัดวัสดุตามความยาวให้ประหยัดที่สุด แล้วผมจะกล่าวรายละเอียดตอนหลังนะครับ ในกรอบนี้ก็เป็นการ summary นะครับ เป็นการสรุปข้อมูลในแต่ละอย่างนะครับ ว่าข้อมูลอย่างสมมติข้อมูลรูปตัด ของดินเดิมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ stay ใดถึง stay ใดมีระยะทางเท่าไหร่ แปลนเริ่มแต่ stay ใด ถึง stay ใดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเค อันนี้ก็ ในตอนที่ 3 นี้ก็เป็นการแนะนำให้รู้จัก กับวิธีการใช้ flowchart จากบนลงล่างนะครับ แล้วก็สี ของปุ่มรายการนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็คงมีอยู่แค่นี้ แล้วเราจะมาเจาะลึกแต่ละรายการนะครับ ในตอนต่อๆไป นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรหลงเหลือไหม นะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ